สวัสดีครับผมอา NewsFeed Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งานแคมป์ของพลังศรัทธา Life Vision นะครับ แล้วก็ผมอยู่กับนักธุรกิจสาวสวยนะครับ เป็นสาวใต้นะครับ ที่วันนี้ต้องบอกว่ามาแรงมากนะครับ แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นภัสสร สุกานนท์จากจังหวัดชุมพรนะคะ เป็น พี เอช อยู่บริษัท พี เอส ที Life Vision ค่ะ
โอเคทำธุรกิจ พี เอส ที Life Vision เนี่ยนานหรือยังครับ
ค่ะ ก็ได้หนึ่งปีเต็มพอดีค่ะ
หนึ่งปีเต็ม
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ ทีมงานตอนนี้เติบโตไหมครับ
ก็เติบโตในโซนภาคใต้ โซนภาคใต้แล้วก็บริษัทของเราจะข้ามไปถึงมาเลเซียและก็สิงคโปร์ตอนนี้
อ
ในืโซนภาคใต้นะคะ
ม
ในทีมงาน
ทีมงานของคุณเล็กเลยนะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณเล็กนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เหรอครับ อยากไปมาเลเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ข้ามไปแล้วข้ามไปมาเลอยู่ค่ะ
ข้ามไปแล้ว
สิงคโปร์
มาเลสิงคโปร์
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อครับ แล้วทำงานที่ภาคใต้เนี่ย บริษัทอยู่ที่ภาคอีสาน แต่เราไปทำงานพื้นที่ภาคใต้เนี่ย ยากไหม
ถามว่ายากไหม อยู่ที่ใจค่ะ
อยู่ที่ใจ
ถ้าเรามีใจที่เกินร้อย รับรองว่าทุกอย่างไม่ใช่อุปสรรค
อืม
ค่ะ
มันไกลนะจากภาคใต้มาสำนักงานใหญ่
ระยะทางอาจจะหลายคนคิดว่าไกล
ครับ
แต่ถ้าถามว่ากับที่บริษัทให้เรา มันใกล้นิดเดียวเองค่ะ
มันใกล้นิดเดียวเอง
ใช่ค่ะ
ครับ ตอนนี้ทีมงานใต้องค์กรเนี่ย ขยายไปที่เมื่อกี้ไปมาเลไปสิงคโปร์ตอนนี้เยอะหรือยังครับ กี่รหัสครับตอนนี้
ก็ตอนนี้มีพันกว่าคนค่ะ พันกว่ารหัส
พันกว่ารหัส
ด้วยกันค่ะ
อืม ครับ แนะนำนิดนึงครับว่าทำไมเราตัดสินใจมาร่วมธุรกิจกับ พี เอส ที Life Vision ครับ
เมื่อก่อนเป็นคนที่สุขภาพไม่ดี น้ำหนัก แปดสิบหก กิโล
แปดสิบหกกิโล
ค่ะ แล้วก็เป็นอัมพฤกษ์ซีกหนึ่ง ครึ่งซีก
อื
ค่ะ
ม
แล้วก็ได้มาทานผลิตภัณฑ์
ครับ
ได้ข้ามไปเที่ยวสปป.ลาว แล้วก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ของ พี เอส ที Life Vision
ครับ
มาจากสปป.ลาว แล้วก็
คน คนที่แนะนำเราเนี่ยอยู่สปป.ลาว
ใช่ค่ะ
เอ้าเหรอ
ค่ะ เป็นการแนะนำข้ามฝั่ง
อ๋อ ครับ โอเค
แล้วก็ได้มาทานค่ะ
ครับ
ทานด้วยตัวเองก่อน แล้วก็เมื่อทานดีบอกต่อ
ครับ
ค่ะ เราบอกต่อ แค่กินขาย ขยายสายงานไปเรื่อยๆ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าธุรกิจของเราไม่ได้มี อะไรมากมาย แค่บอกต่อ
ครับ ครับ
บอกต่อคนที่เรารัก ก็ถือว่า
อ่า
เต็มที่
โอเคหนึ่งปีที่เราได้มาผลลัพธ์ที่ได้เป็นไงบ้างคุ้มค่าไหมครับ
เกินคุ้มค่ะ บอกเลยว่าเกินคุ้ม
อะไรอะไรมั่งที่บอก
ตอนนี้เล็กเป็นคลังอยู่ชุมพร จังหวัดชุมพรนะคะ แล้วก็รายรับที่ได้กับบริษัท ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณ สองล้านกว่าๆเหยียบสามล้าน
รวม
ค่ะ รวม
หนึ่งปีเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้ครับวันนี้มีทีมงานเข้ามาเยอะไหมครับ
มีค่ะ มีเยอะอยู่ค่ะ
ประมาณกี่ท่าน
ประมาณเกือบสิบท่านเหมือนกัน
อืมหลังจากจบคอร์สนี้ไปแล้วเราตั้งเป้าหมายยังไงบ้างครับ
สิ่งที่ตัวเองคิดตลอดเวลาก็คือหนึ่งความจนมันน่ากลัว
ครับ
ค่ะ ความจนเนี่ยมันจะน่ากลัวมาก ความจนเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะเปิดโอกาสอะไรได้เลยสำหรับความจนแต่เมื่อตัดสินใจมาอยู่
ครับ
พี เอ ที Life Vision ความจนเหล่านั้นมันหายไป แล้วอยากได้อะไร เราก็สามารถที่จะฟิกตัวเองได้ แล้วก็บอกต่อให้คนที่เรารักมีรายได้เหมือนเรา
ทีมงานที่มาเลแล้วก็ที่สิงคโปร์ที่เราขยายไปปีนี้จะได้เห็นเยอะขึ้นไหมครับ
ก็เป็นการขยายอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าเราทำงานกันเป็นทีม แล้วก็เราขยายอย่างต่อเนื่อง ตรงนี้ก็คือบริษัทของเราไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรมากมาย แล้วก็เราเป็นการขยายที่ต่อเนื่องตลอด
ครับ
โดยเฉพาะคณะผู้บริหารที่มีกิจกรรมตลอดสำหรับพี่น้อง พี เอ ที Life Vision
ครับพี่เล็กครับถ้าสนใจมีคนสนใจอยากจะเข้ามาร่วมธุรกิจหรืออยากจะมาปรึกษาเกี่ยวกับธุรกิจ พี เอส ที Life Vision เนี่ยจะต้องติดต่อพี่เล็กไงครับ
ก็สามารถที่จะติดต่อได้หรือทางโซนภาคใต้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้เล็กนภัสสรสุกานนท์ทางโซนภาคใต้นะคะ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม ห้า ห้า เก้า สอง ค่ะ
ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับจิ๊กซอว์หนึ่งที่บอกว่าทำให้ธุรกิจ พี เอส ที Life Vision โด่งดังไปถึงข้ามประเทศด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ฝากไว้นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากสนใจอยากติดต่อก็สามารถติดต่อพี่เล็กได้เลยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ